สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าประวัติวัดแม่กวงนะครับ วัดแม่กวงอยู่แถว หมู่ 6 แม่กวง ตำบลสันนาเม็ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับอนุญาตตั้งเป็นวัดเมื่อ พ.ศ. 2536 เจ้าอาวาสคนแรกชื่อว่าพระประมวล สีลโชโต วัดแม่กวงตามประวัติความเป็นมาบอกเล่าว่า เดิมหมู่บ้านแม่กวงได้ไปทำบุญที่วัดแม่ย่อย ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้าน และการสัญจรเต็มไปด้วยความลำบาก เมื่อเห็นดังนั้น ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการ และศรัทธาบ้านแม่กวง ได้ปรึกษาหารือกันก่อตั้งสำนักสงฆ์ โดยมีผู้จิตศรัทธาถวายที่ดินประมาณ 7 ไร่ 71 ตารางวา และวัดถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2526 ตรงกับเดือน 8 แรมเหนือ 13 ค่ำ ตั้งชื่อตามชื่อหมู่บ้าน และมีธารน้ำแม่กวงไหลผ่านหน้าสำนักสงฆ์ จึงชื่อว่าสำนักสงฆ์แม่กวง จากนั้นก็เริ่มก่อสร้างถวายวัตถุเรื่อยมา จนกระทั่งศึกษาอธิการได้อนุมัติให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาชื่อว่า วัดแม่กวง เมื่อวันที่ 30 สิงหา 2536 เจ้าอาวาสวัดแม่กวงผ่านมาแล้วสามคน เจ้าอาวาสคนแรกชื่อว่าพระประมวล สีลโชโต ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี พ.ศ. 2026 ถึงปี พ.ศ. 2027 เจ้าอาวาสคนที่สองชื่อว่าพระอธิการสมเด็จ สนุจิตโต ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี พ.ศ. 2534 ถึง พ.ศ. 2540 เจ้าอาวาสคนที่สามชื่อว่าพระอธิการเพชร คูวิโร ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี พ.ศ. 2540 จนถึงปัจจุบัน